จักบาทนี่อีโรน
ฮะ
อีโรนจักบาท
อีโหลดหมื่นหกพัน
ห่วยหมื่นหกพัน
ตัวใด
อันนี้
หกพัน
เอาใส่กันแน่บ่
มึงเอาเท่าไหร่
ให้จักบาทให้มาโลด
สองพันได้บ่
โอ้ยรูปหลาย
ฮะ
รูปหลาย เอาหาสิบห้าร้อยไป
โอ้ เอาสองพันไป น่ะมันดึงมันดีอยู่เดะแต่มันแปรนิดนึงเลย
โอ้ยมันงัวมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี่มันจอมันบ่ได้มันสิกินแหนงก็ตึงอยู่ดอกงัวมันงัวจ่อยเด้อน่ะ
เป็นตะเกีย
บ่แค่มันหวนน้ำหมูมัน
อ้าวหุ่นดีขึ้น ต้องมีอะไร
หวนน้ำหมูพอซื้อมาน้ำกันสามตัวน่ะ
มันไม่ได้ออกมา
เอาสิบสามไป
โอ้ยยอมละหามเอ้ยเอาห้าพันหลุดไป
โอ้
ลงมาอยู่เด้
ยอมเบิดแล้วไปบ่ได้
บ่ถึง
ฮะ
บ่ถึง บ่ถึงแล้ว
เอาห้าพัน เอาสี่สิบห้าร้อยไป
บ่เอาสามพันนะ
เอาแต่ทุนมันออก
มีบ่สามพัน
เอาแต่ทุนมัน
สามสามพันไป
โอ้ยลูกชายบ่ได้อีหลี
บ่สิซื้อให้พ่อใหญ่นี่
พ่อลูก เออพ่อรูปหลายอีหลี
เป็นไทยก็ตัวนี้
เออสิใส่กันเนอะ
พอพอทุนมันยังอยู่ห้าพันงัวตัวนี้
หือ
เอาอีหลีซุ่มนั่นขายออกไปซื่อๆเป็นงัวเนื้อซุ่มนั่นซื้อมาแล้วกันสามตัว
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
บัดนี้มันบ่ได้ขายนี่แม่นเมื่อตัวนี้มันยังอยู่นี่
รับซื้อตัวเท่าไหร่ครับ
นี่ตัวนี้
รับซื้อตัวไหนครับ
ลำตัวดีโพด บือนมยังดีเบิด
เนี่ยเนี่ย
อ๋อจะเป็นทุนมันน้อย
ไอ้ก้อนเรื่อยไอ้ก้อนน้อง
นี่แม่ม่านเจ็ดเดือนครับพี่น้อง แม่ม่านเจ็ดเดือน
เอาสี่สิบห้าร้อยไป
สามหมื่นห้าครับสามหมื่นห้าตัวนั้น สามพันมีเงินสามพัน
เออ เออเออเอาไว้สักก่อนก็ได้ ไว้สักก่อนโอ้ยรูปหลายแฮง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับน้องชัดบอ อ๋อเนี่ยครับแม่ม่านเจ็ดเดือนนี่ครับแม่ม่านเจ็ดเดือน ห้องไว้สามหาครับ
ห้องห้อง
อยู่ไสครับ อยู่อุบลครับอำเภอพิบูลครับ
อ่า
อะไรล่ะเพิ่นไป
ใช่
ไปเขาได้ก่อนมา
เอาสามพันไป
โอ้ยพอรูปหลายเสียวสี่สิบห้าร้อย
พอ
เอาแต่ทุนมันออก
ไป
รูปละวุฒเอ้ย
ไอ้นี่นะสาวหน่อย
เออ
มาขายรู้เหมือนกันในใครกันไป
ไม่ก็คือช่วงตั้งแต่กี่น้อจังสีน้อ
ห่วยมันสีขาฮอด
สองหมื่นเตินเลย
ก็ถามมือถามกันที
แม่นนี่ดอก
อันนี้แม่ใครบ่
เนี่ย
ไล่มาไหนค่ามัน
สามห้า
เห็นว่าสามหา
เราเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะเด้
ต้องแรก
ยกดีเด้แม่น
ท้องแรก
โอเค
อย่าไปสาดน้องมึงไม่ทำกันอะไรจะเดี๋ยวมันสิไปสาดกัน
ของข่อย ตัวนี้ ว่าสี่สิบห้าร้อย
บักเถิก
ให้จักบาทให้มาโลด
ประมาณนั้น เท่าใด
ให้ก็บ่ได้ซื้อโลดดอก
จักบาทนี่บักเถิก
สี่สิบห้าร้อย
หมื่นสี่กับหมื่นสองครับ
ไป เออ
อ้ายจะเป็นส่วนมันเนาะ
เอาสามพันเนาะสิเอานะ
เออมันเนียนอยู่ใส่เอาไว้ซะก่อนโอ้ยมันรูปไร ฮะ นี่ตัวเมีย ไอ้สามพันหลายบ่ได้เหลือสี่สิบห้าร้อย รูปไรแฮง
เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ให้เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ
นี่ก็บ่ทนเบิ่งอีก
มีน็อตอีกบ่ มีน็อตอีกบ่ครับ
บ่มีให้เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ สามพันห้า สามพันห้าสูงอยู่
สามพัน
เอออยู่สาม
ว่ามีแต่ตัวงามมาจ้ะแม่นครับแม่นแม่น
โอ้
สามพัน
โอ้ยบาด
เอาสามพันห้าไป
ลูกชายพ่อรูปอีหลีนั่นพ่อรูปอีหลีนั่น
โอ้ยบ่รูปหรอก
พ่อรูปอีหลีนั่น
อีดีแต่สามพันห้าสิเอาเร็ว
โอ้ยพ่อยอม
ใส่กันเมื่อนี่
เนาะ เอา
จะได้เท่านั้น
นี่แม่สูงใหญ่บ่ครับ
เอาสี่สิบห้าร้อยไป
แม่สูงก็มีอยู่ครับ สูงใหญ่มีประมาณร้อยห้าสิบกว่า แต่ราคามีแต่สี่หมื่นกว่านะครับ มันก็เลยยากนะ เอาแม่ท้อง
รูปอีหลีตัวไหนก็มีแต่ตัวรูปรูป
มันรู้ว่ามันให้รู้อยู่
เอาแม่ท้องนี่ครับ สูงร้อยสี่สิบห้านี่ สามหมื่นห้าครับ
ไม่ค่อยบอกคือก็ไม่จะรู้
สามหมื่นห้า ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือน สูงร้อยสี่สิบห้าครับ ค่าสามห้าครับ
เอาสี่พันไปพอสิขายรูปให้ไป
เนาะสามพันห้านะนี่ซื้อให้พ่อใหญ่นี่
นั่นล่ะ พอสิขายไปซื่อๆมันรูปหลายแฮง
สามพันห้านะไป
เอาสี่พันหรอกอ่ะไปพอลดลงมาพอจะขายได้นี่มันสิมันจังหลายแฮงอยู่ พูดแม่ขาวใหญ่ก็บ่ได้ขายอยู่ นี่
ฮะ
ใช่
ไหนจักตัวอันนี้ครับไหนตัวนี้ครับ ตัวนี้สามหมื่นห้าครับ
วันนี้ตัวตัวลูก
ไปเข้ามาเดี๋ยวกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ไปสามหมื่นห้านี่สามพันห้านี่ ขายมาเอาหลักมาไว้นำ
โอ้ยรักพอเห็ดได้หว่า
บอกว่าจังมาเอา ฝากฝากตอกฝากเนี้ย
ลุ้นลุ้นยังเอาหัวตัวนี้ไปส่งเขา เดี๋ยวพาเอาไปส่ง
เอาอยู่บ่สามพันห้า
อ่ะเบิ่งเอา เพื่อติดต่อไว้บ่
ถ้าได้สามพันห้าคืออยู่
เออเอาอยู่สิขายให้มันหลุด
เออ ตอกไว้ตอกไว้
พอเดี๋ยวว่าตัวนี้ไปส่งเขา
ตอกไว้เดี๋ยวไปเฮ็ดใบมา
เออเดี๋ยวเทไปเอาลงใส่
พี่บูลครับประกันประกันตำหนิให้มันเด้อ
รับประกัน
มันมีหยังบ่บ่ได้เบิ่ง
เบิ่งเอาเลย
<laughs> บ่ทันได้เบิ่งอยู่ว่าซื่อเด้อ เออ
ขาแข็งรับประกัน
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับตัวนี้ พี่บูลครับพี่บูล ยืมอย่างเนี้ย เจ้าว่าท่านเอาเมื่อไงอันวะ
เออ
เออยืมตอกตัวนี้อีกเนี่ยอันนึง
อ้วน
เอออยู่นี่ล่ะบ่อยู่ข้างเจ้านี่ล่ะ
เอาเอาถือถือถือเอาไปไปหาเอาหัวตัวไปส่ง
อ่ะพอ <laughs> ตอกตอก นั้นมีน็อตอันหนึ่งตอกตรงนี้ผูกกินนี่ เออเขาไปเฮ็ดใบก่อน มันสิเมื่อนำกันได้บ่นี่ฮะ <laughs>
มาเอาเงินมาจำมันยังคือ
มี ไปเฮ็ดมาโลดตอกเอาบ่แห้งล่ะ ไป <laughs> นี่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันขายอยู่ครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนั้นสามหมื่นห้าครับม่านเจ็ดเดือน ได้จักตัวล่ะ ได้จักตัวล่ะ
บ่ได้เด้มีแต่เอามา ขายจักตัว
เอาแม่ เจ็ดเดือน สามห้า นี่นี่เจ็ดเดือนนี่ <laughs> เอาไปเฮ็ดเขาที่ล่ะเป็นหมออยู่ เอาไปเฮ็ดเขาเอา <laughs> พอพันมีครับ มีหลายโพดครับ ทางหุ่นแสงเนาะพี่น้อง ต้องถ่ายมาทาง นี่ก็เป็นร้านค้านะครับผม ไผหิวข้าวก็มากินเนาะ ขอดูแม่สูงใหญ่นะครับ แม่สูงใหญ่ครับ เบิ่งมันก็บ่ท้องนะพี่น้อง ส่วนมากแม่สูงใหญ่สิมีแต่แม่หมันนะครับ เนี่ยก็คือจั่งตัวนี้ก็งัวเนื้อนะครับ เป็นงัวเนื้อนะ โซนนี้ก็เป็นงัวผู้ครับ ผู้น้อยครับ งัวเนื้อครับ โซนนี้ อ่า มาเบิ่งผู้งามนี่ครับ ส่วนมากสิมีแต่งัวผู้นะครับอยู่แถวนี้ ถ้างามแหน่ก็เป็นโซนเป็นโซนครับ นี่ก็แยกลูกครับ มีทุกแนวครับ ไผอยากได้แบบใด สีใดมาเลือกเบิ่งได้ครับ ตลาดนี้มีทุกวันพุธ วันอาทิตย์ครับ วันพุธนี่งัวสิบ่หลายปานใด แต่ก็ถ้าวันอาทิตย์นี่เต็มที่ครับ เต็มลานเลยครับ ลานนี้ประมาณหกไร่นะครับ หกเจ็ดไร่นะครับ ตลาดวัวอยู่จังหวัดไหนครับอยู่อุบลราชธานีครับ ตลาดวารินชำราบครับ นะ สะท้อนแสงนะครับพี่น้องเนาะ ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจกดติดตามให้แหน่เด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณไว้ก่อนครับ คึกคักครับคนหลายอีหลี ซื้อง่ายขายคล่องครับว่าแต่ราคาถูกครับส่วนมากเขาสิเล่นประมาณถ้างัวใหญ่ประมาณหลักสองนะครับ สองสามน้อยน้อยนี่ซื้อขายง่ายครับ แม่ลูกเด้อครับนี่
อะไรจักบาท
จักบาทพ่อแม่ลูก สี่หมื่นฮ้องไว้สี่หมื่นนะครับแม่ลูกแม่ลูกเมียครับ สวัสดีครับสวัสดีคนดูสองร้อยคนครับ นี่เป็นงัวสาวครับ
มันหลายสบ
สูงร้อยห้าสิบประมาณร้อยห้าห้าครับ แดงงามครับ จักบาทพ่อนี่แนว
สามแปด
ขาใหญ่อยู่ ขาแข็งใหญ่ งัวสาวบัดนี้
เออแถวคู่คู่สอง นี่
สูงประมาณร้อยห้าห้าครับตัวนี้
รอดลงมามันโมเมนต์ตัวรอด
ขาครับ ขาแข็งใหญ่ครับ ตัวเล็กเท่าไหร่ตัวไหนครับตัวไหน งัวโบดครับงัวโบด สวัสดีสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ใครเข้ามาได้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มีทุกแบบทุกประเภทครับ สวัสดีครับพาไปดูลูกวัว ปลามันปลามัน วัวแนวไหนน้อบัด เงินหนึ่งหมื่นบ่ครับ เดี๋ยวนะครับ ถ้าไซส์นี่ก็สิอยู่ประมาณจักบาทพ่อนี่ ฮะ
ห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
แม่น
ถ้าเงินหมื่นหนึ่งสิได้อยู่ประมาณนี้ครับไซส์นี้ ได้ไซส์นี้ครับไซส์สูงประมาณร้อยสามสิบครับ งัวตัวผู้นะครับนะ ตัวนี้ฮ้องหมื่นห้าร้อยต่อได้ก็สิอยู่ประมาณ รอดอยู่ดอกรอดหมื่นอยู่ดอกครับ ตลาดนี้วัวสวยสวยสวยอยู่ครับ นี่ตัวนี้ก็จะ หมื่น หกพัน ขาย อยู่อุบลครับผม ถามผู้น้อยนะครับ ขวบหนึ่งได้อยู่บ่ ประมาณครับ ประมาณขวบนี่ล่ะขวบกว่าๆนี่ล่ะขวบ ตัวแม่ร้อยสามสิบนี่เท่าใด ตัวไหนครับ ตัวนี้บ่ครับ ซื้อนำเพิ่นสิบสิบสามห้าร้อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับใครเข้ามาแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นคนอุบลครับ ตลาดนี้มีทุกวันพุธกับวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์นี่งัวจะเยอะแน่ครับ โดนธรรมชาติเด้อครับนี่นะ ว่าโดนธรรมชาติไปเลี้ยงให้มันอ้วนนี่โอเคเลยนี่ ฮะ โดนธรรมชาติ ที่ไหนครับ อยู่อุบลครับอำเภอวารินชำราบครับ เปลี่ยนเข้าไหมเลยมัน
ไปเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนดีกว่า
เออ
ให้หลายโพด ราคา
ขอราคาสองหมื่น
เออ
เออ ตัวนี้อยู่สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าเนาะห้อง นี่ครับราคาสองหมื่นห้าครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบครับ
สมเมียนเองเลยพวก
สูงร้อยสี่สิบ และห้องไว้สองหมื่นห้าครับ นี่คือกัน ถ่ายใหญ่ๆครับ สะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะไอ้นี่ ห้องสองหมื่นห้านะครับนี่ใส่ร้อยสี่สิบครับ นั่นหนาครับ นี่งัวราคาพอซื้อครับช่วง แต่ซื้อเลี้ยงอะซื้อช่วงนี้แหละครับ หาตัวงามๆให้แหน่จ้า ให้นะครับหัวหน้า ตัวงามๆ เอาตัวนี้ดิครับประมาณเจ็ดเดือนนี่ สามหมื่นห้าเองครับ ราคาช่วงนี้เป็นไงครับหลักสองหลักสามครับงัวมันสามกว่าครับ แม่ลูกก็ขึ้นหลักสี่นิดหน่อยหน่อยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาโซนงัวงามให้เพิ่นก่อนให้หัวหน้าเพิ่นก่อนอื้อ
แล้วแล้วย่างมาของกูใหม่ตายเลยเด้อ อยู่กลาง
ราคาขยับขึ้นยังครับยัง ดิ่งลงเหมือนเหวครับ
มันต้องเขาเนาะ
แม่ลูกซะบ่นี่ เบิ่ง เบิ่งแม่ลูกเด้อครับเด้อ แม่ลูกสาวครับ แม่ลูกสาว <laughs> ก็สิแม่นว่าง่าย เห็นดูดนม แนมมาไกลไกลก็นึกว่าแม่สาวคือกัน บราห์มันสิสวยไหม ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็น วัวหัว วัวหัวโล้นบ่เห็นครับ บ่เห็นงัวงามครับ ได้ไปทางนาเชือกบ่ได้ไปครับ อยู่แต่อุบลครับ อยู่แต่วารินกับตระการครับ ทำไมพี่ต่อเขามากจังครับ เอาราคาเราไปได้เนาะ ถ้าเขาขายบ่ได้เขาก็บ่เป็นหยังครับ เราก็บ่เป็นหยัง ถ้าเราซื้อบ่ได้เราก็บ่ซื้อนะ ไปซื้อราคาสูงเรามาขายถูกมันก็บ่แม่นแม่นบ่พี่น้อง เราก็เป็นซื้อมาขายไปคือกันเนาะครับ ถ้าพ่อค้าเพิ่นหลุบ ต่อเพิ่น เพิ่นก็บ่ขาย ถ้าเพิ่นบ่หลุบเพิ่นก็ขาย นี่โซนแม่ลูกครับ มีแต่หลักสี่ครับโซนนี้ นี่โซนแม่ลูกครับ วัวงามยังบ่เห็นนะครับ วัวงามยังบ่เห็น เห็นสิเห็นประมาณนี้ครับ ราคาวัวขึ้นไปยังครับ ยังครับ ขอเบิ่งแม่ลูกราคานำ ราคาเท่าใดครับนี่
สี่หมื่นปลาย
ขายล่ะ นี่ครับ ไซส์นี้สี่หมื่นครับ สี่หมื่นปลายครับ ไซส์นี้ ถ้าไซส์นี้ก็สิสี่หมื่นกว่าครับ ส่วนนี้แม่ลูกประมาณสี่กว่านะครับ ถ้าหลักห้าขึ้นมีแต่หัวโล้นงามงามครับ แต่อยู่นี่ยังบ่เห็นครับ แม่นครับ แม่ลูกสิคือคืองามงามแหน่ก็หลักสี่ครับ งัวขึ้นหลักห้านี่ต้องเป็นงัวหัวโล้นแล้วก็ลูก ลูกงามนะครับ
เจ้ามันก็บ่มา เออ มันบ่ว่าจักเที่ยคน
แม่นครับ ตลาดกกยางครับ อยู่วารินครับ
มันบ่ว่าเมาดอก
เบิ่งงัวสาว จักบาทครับ
สองหมื่นห้าพัน
นี่ไซส์นี่สองหมื่นห้านะพี่น้อง
สองหมื่นสี่พันห้า
นี่สองหมื่นสี่พันห้า สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ คนซื้อเลือกซื้อสวยสวยดีกว่า แม่นครับ นี่ครับ ราคาสองหมื่นห้านะครับ ห้องสองหมื่นห้านะครับ ไปครับ งามๆ ไปต่อ สายเนื้อครับ มีแต่สายเนื้อแถวนี้ สวยแหน่ก็เบาบางแหน่ครับ พู้น หาพ่อใหญ่ โอ้ มาพามาเบิ่งงัวตัวนี้ครับ ฮะ
เนี่ยแต่แนวรูป
โอ้คือก่อนนี้รูปหลายเลย
ง่ายงวดก่อนข่อยสี่พัน
เบอร์โทรก็บ่เขียน
เขียนเอาก็ได้ตัว
กดแทนที่
งานน่ะหลายบ่นี่กี่ก็เป็นเปียงดีคือหยัง
แถวไหนครับ อยู่อุบลครับ อยู่วารินครับ ตลาดโคกยาง วัวช่วงนี้ราคาจักบาทครับ แล้วแต่ครับ นับนับนับเลย นับให้เพิ่นเห็น ผมถือโทรศัพท์ นับให้เพิ่นได้สิเบิ่งนำ
แปดร้อยไป เจ็ดร้อยเอาบ่
เอานะครับงัวประมาณเจ็ดเดือนนี่ครับ
เจ็ดไปลง
คิดไป
สามสามห้า
เนี่ย
นี่ละขาดไปเลย
อืม
ขาดไปเจ็ดร้อยหัว
กาแฟนี่ติ
มันรูปหลอกล่ะพ่อรูปอีหลีบ่รูปอีหลีพ่อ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 รูปหลายอีหลี
อื้อ กาแฟนี่ติจักแก้ว <laughs>
รูป รูปอีหลี ถ้าว่าได้มันบ่ยากนี่มันรูป
เจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนมันเจ็ดเดือนเด้อ ราคาสามหมื่นห้าครับนี่ มันสาวท้องแรกสูงร้อยสี่สิบห้าครับ มีวันไหนนะครับ มีวันฮะ เดี๋ยวให้รถจางก่อนเดี๋ยวเอารถมาขึ้นนี่ มีวันไหนมี วันพุธกับวันอาทิตย์ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ครับ ราคาขยับขึ้นยังยังครับ ส่วนมากก็ ตัวไหน สี่ห้าร้อย หมื่นสี่ห้าร้อย อันนี้ผมซื้อไปเลี้ยงครับถ้าพวกงัวอันนั้นเขาจะซื้อมา เต็มเท่าไหร่ ฮะ
เต็มรับคนไหนแล้ว
หมื่นหนึ่ง ฮะ โว้ยซื้อนำเราบางหันยังสามพันห้า ซื้อนำเรา